พี่เอาคากิ
ครับหนึ่งขา
หนึ่งขาแล้วอันนู้นนะฮะหมูหวานเอาไหมฮะ
ไม่เอา
อ๋อเปลี่ยนเป็นนี้นะ
นุ่มๆเลยนะพี่กระดูกหลุดปึ๊ดๆเลยนะ
จ้า จ้าต้องนุ่มครับ
เปื่อยๆ อ๋อดูครับอืม
มาไปเลยจ้า เนื้อหนังไส้หนึ่งเส้นนะ
นี่มันร้านเดียวกับร้านนู้นนะป่ะ
ใช่ครับ
อ่าที่ร้านเนี่ยที่เป็นแถวอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่เอาไม่เคยไปซื้อไม่ได้ทาน ผ่าน
ร้านนี้อร่อยเด็ดครับ
ครับ
<laughs> ครับนี่
ไส้กับไส้
มีไส้ด้วยใช่ไหมพี่อ่า
ครับ
ครับ
อ่ะใส่ได้เลยจ้า
อืม